ผู้นำชุมชนเชื่อมโยงผู้คนสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง ร่วมขับเคลื่อนชุมชนสู่ความยั่งยืน เราสามารถก้าวไปสู่การรวมกลุ่มสร้างความเข้มแข็งในชุมชน โดยการใช้เกษตรนำชุมชน นายวันนาบุญกลม วัย 57 ปี จากจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นเกษตรกรต้นแบบผู้ประสบความสำเร็จ ด้วยประสบการณ์การทำเกษตรที่สั่งสมมากว่า 50 ปี บนพื้นที่เกษตรกรรมรวม 77 ไร่ ซึ่งประกอบไปด้วยการปลูกข้าวอินทรีย์ สวนมะม่วงหิมพานต์ และสวนไผ่ โดยเฉพาะการทำเกษตรอินทรีย์ที่ยึดมั่นในหลักความยั่งยืน
ได้ประสบการณ์ทำงานมามากกว่า 50 ปีนะครับ แล้วก็ได้มีการลองผิดลองถูกมาค่อนชีวิตนะครับ จนกว่าจะมาประสบผลสำเร็จในปัจจุบันนี้ครับ อยากแบ่งปันกับชุมชนหรือว่าทั้งในและนอกชุมชนของเรานะครับ ในเรื่องลงมือทำหรือว่าการผลผลิต การรวบรวมการแปรรูปและการตลาดนี่ทำให้อยากให้พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยทำให้ครบทุกเซตทุกระบบตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครับ
ไม่เพียงแค่เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัว แต่ยังมุ่งสู่การพัฒนาวิสาหกิจชุมชน จากการพัฒนาพื้นดิน สร้างผลผลิตในครัวเรือน สู่การจ้างงานคนในชุมชน สร้างโอกาส สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ทั้งยังสร้างกลุ่มเกษตรกรเพื่อรวมตัวกันก่อตั้ง เครือข่ายวิสาหกิจชุมชน เกษตรอินทรีย์ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยดำรงตำแหน่งประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน รวมถึงได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญ นอกจากนั้นนายวันนาบุญกลมยังได้ตระหนักถึงปัญหาทรัพยากรดินเสื่อมโทรมจากการใช้สารเคมีในการเกษตร จึงได้ริเริ่มทดลองปลูกผักปลอดสารพิษหลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว และขยายผลหาแนวร่วมในชุมชน ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจนผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค นี่เองที่ทำให้นายวันนาเห็นถึงโอกาสในการพัฒนารายได้เสริมจากการปลูกผักปลอดสารพิษ และร่วมมือกับภาครัฐในการเข้ามาสนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มอย่างเป็นระบบ ในขณะเดียวกันสมาชิกกลุ่มมีความชำนาญและประสบการณ์มากขึ้น จึงเริ่มหันมาทำนาข้าวอินทรีย์ ข้าวหอมมะลิ 105 นอกจากนี้สมาชิกของกลุ่มเป็นวิทยากรและใช้แปลงเกษตรอินทรีย์สำหรับการศึกษาดูงาน ขยายผลส่งเสริมเกษตรกรให้ทำนาข้าวอินทรีย์พันธุ์ข้าวกข15 ข้าวหอมมะลิ 105 ข้าวหอมมะลิแดง ข้าวเหนียวกข6นายวันนาบุญกลมยังได้คัดเลือกให้เป็นศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์ชุมชน และศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก.ภายใต้ชื่อ ศูนย์เรียนรู้ข้าวอินทรีย์ เมืองธรรมเกษตร เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิต แปรรูป และการตลาดแก่เกษตรกร นักศึกษา หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และเกษตรกรทั่วไปที่สนใจ ปีละไม่ต่ำกว่า 1,000 คน
ผมอยากให้ พี่น้องเกษตรกรในสังคมบ้านเมืองเรานี่ ได้มา ทำแล้วก็รวมกลุ่มกันทำเป็นระดับกลุ่มองค์กรชาวบ้านและก็เชื่อมโยงขยายออกเป็นกลุ่มองค์กรเครือข่ายของเรา เพื่อจะได้ทำเรื่องเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงของประเทศต่อไปครับผม
ปัจจุบัน เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ จังหวัดอำนาจเจริญ นำโดยนายวันนาบุญกลม มีสมาชิกกว่า 839 ครัวเรือน ครอบคลุมพื้นที่เกษตรอินทรีย์ 24,554 ไร่ ในเขต 5 อำเภอ 21 ตำบล 96 หมู่บ้าน โดยเครือข่ายนี้ได้ขับเคลื่อนร่วมกับเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อพัฒนาระบบการผลิตข้าวอินทรีย์แบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำ เริ่มจากการดูแลทุกขั้นตอนของการเตรียมดิน และการวางแผนการปลูกที่สอดคล้องกับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ กลางน้ำ เน้นการจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ และการควบคุมโรคและศัตรูพืช โดยใช้วิธีการอินทรีย์อย่างเคร่งครัด ปลายน้ำ ผลผลิตถูกนำไปแปรรูปอย่างพิถีพิถัน โดยผ่านกระบวนการบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน ทั้งนี้ยังมุ่งเน้นการกระจายสินค้าไปยังตลาดทั้งในประเทศ และส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศ โดยข้าวเปลือกที่ผ่านการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ Fair Trade EU NOP JAS และ COFCC ได้ไม่น้อยกว่า 9,800 ตันต่อปี คิดเป็นมูลค่าส่งออกสินค้าไปยังประเทศยุโรปและอเมริกา ไม่น้อยกว่า 152,234,800 บาทต่อปี สร้างมูลค่าเพิ่มจากกระบวนการแปรรูป รวมถึงการตลาดคิดเป็นมูลค่าไม่น้อยกว่า 44,197,200 บาทต่อปี สร้างมูลค่าจากพืชหลังนาไม่น้อยกว่าปีละ 3,945,600 บาท เกิดการจ้างงานในชุมชนจำนวน 47 ครัวเรือน คิดเป็นมูลค่า 5,443,000 บาท รายได้ที่เกิดจะปันผลกำไรให้กับสมาชิก และจัดเป็นสวัสดิการ เช่น ทุนการศึกษาปีละ 90 ทุน เป็นเงิน 150,000 บาทให้กับบุตรของสมาชิก ตั้งแต่ระดับประถมถึงปริญญาตรี เงินช่วยเหลืองานประเพณี งานบุญประจำปี โรงทานปีละ 200,000 บาท สร้างเงิน สร้างงาน สร้างความเข้มแข็งในชุมชนได้ โดยไม่ต้องออกไปขายแรงงานยังต่างถิ่น และแก้ปัญหาสภาพแวดล้อมทางการเกษตรที่เสื่อมโทรม โรค แมลง และศัตรูพืช ทั้งนี้กลุ่มของนายวันนาบุญกลม ยังมีการดำเนินงานขับเคลื่อนแบบ BCG โมเดล เป็นการพัฒนาควบคู่ของสังคม และการรักษาสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุลยั่งยืน มีวิธีการขยายกลุ่มเครือข่าย 1 ต่อ 3 ต่อ 5 คือ มีแกนนำตำบล1คน ไปขยายผลหาแกนนำเกษตรอินทรีย์อีก 3 คน และแกนนำเกษตรอินทรีย์แต่ละคนไปขยายผลส่งเสริมให้เกษตรกรทำเกษตรอินทรีย์คนละ 5 ราย
ในส่วนด้านรักษาสิ่งแวดล้อมนี่เราทำเรื่องเกษตรอินทรีย์เราก็รักษาอยู่แล้ว เราทำเรื่องมาตรฐานอีกตัวหนึ่งก็คือมาตรฐานแฟร์เทรดการค้าขายที่เป็นธรรมดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะอย่างเพราะว่าเราขายข้าวแฟร์เทรดเนาะมันจะมีส่วนต่างจากคู่ค้าทั้งในต่างประเทศเข้ามานี่ส่วนต่างเข้ามาถ้าว่าขายข้าวเปลือก ตันหนึ่ง มันจะได้เงินค่าพรีเมียมเข้ามานี่ ตันละ870 บาทเพราะว่าเราขายข้าวเป็น 2-3 พันตันก็คูณเข้ามาเงินตรงนั้นก็มาอบรมสมาชิกแล้วก็มาทำการปลูกป่าปลูกต้นไม้ แล้วก็ มาหว่านถั่วตาม แปลงนาของสมาชิก ถือว่ากลุ่มของผมเนี่ยเป็นต้นแบบของจังหวัดเลยก็ได้
ผลจากการมานะอุตสาหะทำให้นายวันนาบุญกลมได้รับรางวัลมากมาย อาทิ รางวัลสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2567 รางวัลเลิศรัฐ สาขาบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภทร่วมใจแก้จน ระดับดีเด่น ปี 2566 รางวัลชนะเลิศวิสาหกิจชุมชนดีเด่น ระดับประเทศ ปี 2566 จากคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ผู้นำชุมชน เชื่อมโยงผู้คน สร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง ร่วมขับเคลื่อนชุมชนสู่ความยั่งยืน